เอาหลวงพ่อเรียก2 ขวด ใหญ่ยัง
ยาคลายเครียด
คลายเครียดหรือคลายเส้น
โสดเหรอได้ข่าว
ระบายสอง
ลองมาคบกันดูเปล่าข่าวจะได้เปลี่ยน
นอนหลับ แป๊บเดียว สอง นอนหลับเพิ่งมาได้
ไม่อ้วนไม่ผอม
เอาอีออกได้แล้วเนี่ย
แล้วแก้มก็หอมด้วย
โอ้ บ่ใส่ลูกชิ้นนะ บ่เดี๋ยว
อยากได้ใจก็ไปหาเขา ถ้าเกิดอยากได้เราก็มาหาที่ห้องนะ
เอาพุ่งมาส้นกู
ลิฟไม่ไร วัยรุ่นติ๊กต็อกยาวไป
เอาไปแล้วครับหลวงพ่อ โอ้นี่ หลวงพ่อดิบคันเทศ โอ้ดิ้งยังไงนี่หลวงพ่อดิบคันเทศไปแล้วครับ